สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com นะครับผมวันนี้เรามาในหมวดของหูฟังนะครับ ตัวนี้เป็นของดีที่ผมอยากจะรีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับหรูหรามีสไตล์มากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Remax RB S2 นะครับ Sport Bluetooth Headset นะครับตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนดีกว่าว่ามันจะหรูหราแบบที่ผมบอกไหมนะครับดูจากด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะ ให้ความหรูมากๆนะครับ ผมดูกันชัดๆนะฮะนี่เห็นไหมครับ จากด้านบนนะครับ มองด้านหน้าก็จะมีชื่อรุ่นบอกตรงนี้นะครับ เป็น Remax International Magnet Sport Bluetooth Headset นะครับ ผมก็จะมีลักษณะของ หูฟังขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งถือว่าดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับนี้นะครับจะเป็นคลื่นเต็มของมันนะครับ มันจะบอกว่าอยู่ได้ตั้งแต่ 18 เฮิรตซ์ถึง 23,000 เฮิรตซ์นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับรายละเอียดต่ำมากแล้วก็สูงมากเลยนะครับ สูงกว่าลำโพงตั้งโต๊ะบางตัวอีกนะครับ หรือหูฟังบางตัวอีกนะฮะ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ work สุดๆเลย และตัวนี้สำคัญที่สุดคือมีแม่เหล็กด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเหมือนเป็นมายากลนะฮะแม่เหล็กอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ดูด้านหลังลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็จะมีชื่อยี่ห้อบอกตรงนี้นะครับ เป็น Magnet Sport Bluetooth Headset นะครับ โอเคนะฮะ ด้านบนก็มีตัวนี้เอาไว้ดึงออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับ มันเปิดง่ายมากๆนะครับสำหรับตัวนี้แค่เปิดออกมาแค่นี้นะครับ มองกันชัดๆเห็นไหมครับ มองจากด้านบนหรูใช่ไหมครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ เว็บไซต์หรือเปล่า ตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ จะบอกชื่อรุ่นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ ดูความหรูหราของเขานะครับ ผมชอบมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ ใส่ถุงหนัง เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่หนังนะครับ accessory ใส่มาให้นะฮะ เป็นส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของหูฟังคือตัวนี้นะครับผมซึ่งสวยงามมากๆนะครับ ด้านล่างก็จะมี USB ให้นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอันเอาไว้ลงชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราขอเก็บไว้แล้วกันนะครับ โอเค accessory ส่วนนี้นะครับ มีมาให้ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยคือคู่มือนะครับ ผมจะเปิดให้ดูกันชัดๆมองจากด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ คู่มือเขาจะบอกนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็น USB นะครับ พอร์ตเป็นพอร์ตเดียวกันกับ Android นะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น USB 2.0 นะครับ สายชาร์จระบบเดียวกันกับ Android เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะฮะ ส่วนนี้เป็น Accessory นะครับ เป็นกรอบใส่หูฟังนะครับ สมมุติใครไม่ถนัด แบบที่เขามีมาให้คือตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ก็คือส่วนนี้เอามาใส่แทนได้นะครับ โอเค ลองมาดูพี่บิ๊กดีกว่า ส่วนใหญ่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกตัวนี้มีแม่เหล็กนะครับ ผมตัวนี้เป็นพลาสติกครอบนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดมีครอบนะครับ มันจะดูดกันเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ สุดยอดมากๆนะครับดีไซน์ของเขานะครับทำมาดีมากๆเลยเดี๋ยวผมขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับส่วนนี้นะฮะจะให้ได้ให้ทุกคนเห็นกันชัดๆนะครับว่า ตรงนี้จะมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม play นะครับถัดไปแล้วก็ย้อนกลับนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถพูดได้นะครับพูดใส่ได้ประมาณว่าเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับตรงนี้ประมาณนี้ครับ เอามาครอบด้านล่างใช่ไหมฮะพอเราครอบปุ๊บ สมมุติเรากลัวหลุดนะครับวัสดุที่เป็นแม่เหล็กในส่วนนี้นะครับมันจะดูดกันไว้ ไม่มีการหลุดออกจากคอเราแน่นอนนะครับถ้าเราไม่ดึงแรงมากๆนะครับ เห็นไหมครับมันจะหลุดออกแต่ถ้าเรากลัวหายเราก็ติดมันไว้แล้วเราก็วิ่งวิ่งจ็อกกิ้งอะไรประมาณนี้เขาทำมาเพื่อสปอร์ตโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ดูกันจะชัดนะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีชื่อยี่ห้อบอกนะครับเป็นโลหะเช่นเดียวกันส่วนตรงนี้รู้สึกจะเป็นแม่เหล็กไหมอ๋อไม่เป็นแม่เหล็กนะครับก็มีแค่ส่วนนี้ที่เป็นแม่เหล็กนะครับสายเป็นสายไฟเบอร์แบบขนาดแบนนะครับแบนมากๆเลยนะครับดูกันชัดๆนะฮะมองจากด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับแล้วก็จะมีรูตรงนี้นะครับถามว่าเฮ้ยมันเป็นแบบบลูทูธนะครับแล้วมันมีที่เสียบตรงไหนนะครับเพื่อชาร์จแบตตรงนี้ครับเห็นไหมเล็กๆตรงนี้นะครับเอาไว้เสียบนะครับซึ่งมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้ตอนแรกผมก็หาไม่เจอนะครับตอนนี้เจอแล้วนะครับนี่นะครับเล็กๆตรงนี้ก็สามารถเสียบและใช้ได้นะครับผมโอเควิธีเสียบใส่หูก็เสียบแบบนี้นะครับมันจะบอก L นะครับ left ซ้าย right ขวานะครับ left ซ้ายตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป นี่นะฮะ จะพอดีหูเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ใส่ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะฮะ ดูก็หรูหรามีสไตล์ดีนะครับ จัดให้เข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็ออกไปวิ่งนะครับใส่ชุดอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟังที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น headset ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมโอเคนะฮะโทนเสียงนะครับตัวนี้รับได้ตั้งแต่ 18 ถึง 23,000 เฮิรตซ์อย่างที่ผมบอกนะครับผมเสียงถือว่าดีมากๆแล้วตัวนี้เป็น headset นะครับสามารถคุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะวัสดุก็บอกไปแล้วมีแม่เหล็กพลาสติกนะครับแล้วก็เป็นสายเป็นไฟเบอร์แบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของมันกันดีกว่าว่ามันจะ เสียงดีแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะครับอันดับแรกนะครับผมงมอยู่นานเลยผมบอกเลยนะครับงมอยู่นานมากนะครับก็คือวิธีการกดเปิดนะครับกดที่ปุ่มตรงกลางนะครับคือปุ่ม play นะครับแล้ว ตรงนี้นะครับจะมีไฟขึ้นนะครับ นี่นะฮะมองจากด้านบนนะครับชัดกว่า นะครับเห็นไหมครับ นี่คือไฟขึ้นมาแล้วนะครับมันต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับมันกระพริบแดง ฟ้าแบบนี้แล้วก็มากดที่ปุ่มบลูทูธครับตรงนี้นะฮะ กดเปิดครับมีการเชื่อมต่อนะครับแล้วเราก็มากดนี่เห็นไหมครับ RBS2 ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ นี่นะฮะเชื่อมต่อไปยังการโทรและระบบเสียงของมีเดียแล้วโอเคตอนนี้เชื่อมหรือยัง กระพริบสีฟ้าอย่างเดียวแสดงว่าเชื่อมแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคแล้วเราก็มาเปิดเพลงฟังนะครับ เปิดเลยครับเปิดฟังนะครับ ดูนะครับว่า left ซ้าย right ขวานะครับ มองให้ชัดๆก่อนจะยัดเข้าไปในหูนะครับโอเคเมื่อชัดแล้ว ลองเปิดฟังดูครับ อยากให้ทุกคนได้ฟังมากครับเสียงมัน balance สุดๆ ไม่คิดว่าลำโพงขนาดเล็กขนาดนี้เสียงจะดีขนาดนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อกันได้ครับเว็บ ok2home.com แปะไว้ด้านล่าง Facebook และก็ Line เช่นเดียวกันแวะเข้ามาคุยกันนะครับและก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ